สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War นะครับผมกลับมาพบกับ maxky อีกครั้งนะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่ ห้า แล้ว อ่าฮะ วันนี้เราจะมา เปิด scroll กันนะครับผม ก็ ขอให้ฟ้าผ่านะครับตัวอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวอลกับไอ้เจ้า ไอ ดี เด็กน้อยหอยสังของผมอีกสักนิดหน่อยนะฮะ โอเคเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับผมขอเป็น scroll สีส้มอย่างเดียวแล้วกันครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมตะไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปิด อัดให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง โอเคเริ่มกันที่ scroll ส้มนะครับสิบเอ็ดใบ เริ่มกันเลยขอให้ฟ้าผ่าสักทีนึงเอา มาถึงก็ผ่าเลยนะฮะ ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวใหม่นะครับผมขออ่าน skill นิดนึง อืม ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับก็รอคนอื่นเขามารีวิวแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมขอ ขอตามติดรถไปด้วยนะฮะ ต่อกันเลยครับ เจ้าแบร์แมนนะครับ เออ ตัวเฮียครับผม Inferno ไฟ โอ้โหมาสองธาตุเลยครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าธาตุไหนมันดีนะฮะ ขอรอชมรีวิวของ คนอื่นดีกว่านะฮะ โหผ่าใบแรกแล้วจะหายไปเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอา ห้าดาวมาเฉยเลยครับผมโพล่าควีนไฟนะครับ ทึ่งเลยครับ โอ้โหมือสั่นครับมือสั่น ต่อกันเลยครับ เดี๋ยวนะขอดูครับมีใครชมผมบ้าง นั่นไงครับผมมี เอาละครับผม กิดกรานนะครับผมตามไปแล้วครับ ตามเพื่อนในกิลไปเรียบร้อย กับโพล่าควีน ไฟนะครับ ไม่ต้องผ่าแล้วครับผมตอนนี้ ผมได้ลาออกจากลัทธิบูชาความสวยเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ผมขอล็อกล็อกตัวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเผลอกินมันเข้าไป มันเล่นยังไงวะเนี่ย ขอบคุณก่อนนะครับ โอเค วันนี้วอลแพ้ผมไม่สนใจแล้วนะฮะ ขอโทษลูกกิวด้วยนะครับผม ถ้าผมวอลแพ้ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยก็ได้ห้าดาวออกสื่อนะฮะ โอ้โห เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผม ดาบเหลือใครบ้างเนี่ย โอ้โห เหลือผมคนเดียวนะฮะ อือหือ งานเข้าแล้วครับ โอ้โห ชีวิตแย่แล้วครับ อ่า ตัวตีผมไม่ค่อยมีด้วยครับ มีหกดาวอยู่สี่ สี่ห้าตัวนะฮะ แต่ละอันนี่โหดร้ายทั้งนั้นเลยผม อืม ใช้ห้าดาวสู้กับหกดาวนะครับ ทำใจจริงๆ ปกติไม่เคยมีใครมาหวังพึ่งผม ไม่เคยเป็นที่พึ่งของใครในดาบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะ ควรจะเอายังไงกับมันดีเนี่ย อืม ขออนุญาตใช้สมองแป๊บหนึ่งนะครับผม ขอลอง ผมจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย ลิงลม ปัญหาของผมคือ ทั้งวาลมทั้งแอสซัสซินมืดนะครับ รูนไม่ รูนบวกสิบสองทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วมีแต่สี่ดาวห้าดาวนะครับ ต้องลองแบบนี้แล้วครับ ขอโทษลูกกิวล่วงหน้าเลยนะครับผม ผมตีแพ้อย่าว่าผมนะ ผมจะเอา โอ้ย โอ้ย วาย วาย ชีวิตแย่แล้วครับ โอ้ย โอ้ย ยอมเถอะ ผมขอยอมเถอะ เดี๋ยวผมจะไม่มีตัวไปตีดาบอื่นนะฮะ โอ้โอ้โอ้ยพอครับ พอครับ ขอโทษนะครับเพื่อนๆ ตัวผมมันน้อยจริงๆ โอ้ย โอ้ย โถ เฮ้ย ขอชนะสักดาบก็ยังดีวะ เสมอก็ยังดีครับ ขอให้ได้ลดเปอร์เซ็นต์สักหน่อยหนึ่งก็ยังดี โอเคครับผม เสมอไปแล้ว ดูซิว่าเปอร์เซ็นต์มันจะลดไปแค่ไหนนะฮะ เออ อีกนิดเดียวครับ อีกแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ผมคิดว่าถ้าเสมออีกสักอันหนึ่งน่าจะชนะแล้วนะฮะ ขอดูอันชัวร์ๆก่อนดีกว่า อืม ไอ ดี นี้นี่วอลหมดปัญญาจริงๆนะครับ ตัวไม่มีเลย อ่า ผมขอลองบ้านนี้ละกัน อืม ลองแบบนี้ดูแล้วกันครับ เดี๋ยวผมต้องมานั่งปั้นโพล่าไฟนะฮะ เผื่อจะได้เป็นตัวอะไรที่มันจำเป็นในกิลด์วอลให้ผมบ้าง อ๋อฮะ โอ้ย โอ้ย หายไปทีละตัวสองตัวนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะต้องยอมอีกแล้วก็ได้ครับ ดูครับ โอ้โห ตีเบาเป็นขนนกเลยฮะ อืม ยอมเถอะครับ ไม่เคยมีใครมาฝากความหวังกับผมไว้ใน ดาบ สุดท้ายเลยนะฮะ ปกติผมหวังพึ่งชาวบ้านเขาอย่างเดียวนะฮะ วันนี้นี่ ต้องทำใจจริงๆครับ ขอเสมอสักอีกสักอันนะฮะ เฮ้ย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  มีพอถูไถอยู่ทีมเดียวนี่แหละครับ โอเค ชนะยังเนี่ย โอเค ชนะแล้วครับผม ดาบสุดท้ายไม่ซีเรียสแล้วฮะ จะยิงมั่วซั่วไปเลยละกัน อืม ขำๆเลยครับ ดาบสุดท้ายชนะแล้วนะฮะ อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งให้ลูกกิวได้ใน คนสุดท้ายนะครับ วาย กดผิด ลืมตัวครับ ลืมตัว ผมออโต้ให้มันตายไปเลยดีกว่า <laughs> ฆ่ายังไงก็ไม่ตายครับ เดี๋ยวฆ่าฆ่าเดี๋ยวชุบยอมเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจรอนะครับ เสียเวลา นี่ครับ เรามาลุ้นกัน รอบสองนะฮะ วัดดวงกับเจ้าวาลมเด็กน้อยของผม อ้าว ตายหมดเลยซะงั้น โชคดีนะครับ โอเค เสมอสามดาบนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว คราวหน้าเราจะมาเปิดสกอร์กันต่อนะครับ หวังว่าคงจะได้ ห้าดาวอีกสักตัวนะครับผม เดี๋ยวไปไหนวะ มันทำอะไรได้เนี่ย อืม ทำเกาะแตกสอง turn สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอปั้นก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้ มันน่าจะแรงอยู่ โอเคครับผม งั้นวันนี้ผมขอจบคลิปที่ห้าของผมไปแค่นี้ครับผม เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาถ่ายคลิปใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ